ครับผม วันนี้ก็มาช่วยทีมงาน โอ้ ซูมิโตโมะ <laughs> ไม่อย่างดอกพี่น้องมาเนี่ย งานซ่อม งานซ่อม นี่ครับ โอ้ เมื่อยมื้อนี้ เนี่ย สายซีลเข้าซีลหัวใจสี่เส้นนี่ระเบิด นี่ก็เลยต้องได้ถอดออกมาทั้งซีลหัวใจนะครับ เปลี่ยนซีล เปลี่ยนสายเรียบร้อย โอ้ พี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่า เมื่อย ทีมงานก็เลาะสงกรานต์แล้วเขาก็เซาไม่แห้งหยุดจ้ะ เอ้า เดี๋ยวพ่อใหญ่ถ่ายรูปปั๊มให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้มีคนมาถามว่า อยากแปลงจะแปลงยังไงพ่อใหญ่วะนั่น นี่ผมแปลงผมจะเอา เห็นไหมครับ ผมสร้างไอ้ฐานสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะครับ เอาสี่เหลี่ยมนั้นนะครับ ยึดเข้ากับหัวหมูก่อน เห็นไหมฮะ พอยึดเข้ากับหัวหมูแล้วเราค่อยเอาชุดปั๊มยึดเข้าสี่เหลี่ยมนั้นอีกทีนึง แค่นั้นเองนะครับ นี่ท่อดูดก็เดิมๆนะครับ จะมีสี่เหลี่ยมก่อน เอาแผ่นสี่เหลี่ยมแปะเข้าหัวหมูก่อนนะครับ เสร็จแล้วค่อยเอาปั๊มนะแปะเข้าไปอีกทีนึง <laughs> สองชั้นครับ เป็นสองชั้น ง่ายๆนะครับ นั่นนะครับ เห็นข้างบนแปะก่อน แล้วก็เอาตัวนี้ ปั๊มแปะเข้าไปอีกที สายก็เดิมๆครับนี่ ปกตินะ สัญญาณไพลอต ท่อดูดนี่ก็ได้กันเลยนะครับ ท่อดูดได้กันเลย สำหรับปั๊มแดง นี่ฮะ โอเค สวยงาม อันนี้พ่อใหญ่หาก็ติดตั้งมาปีหนึ่งแล้วล่ะครับ นะ วันนี้ก็มาช่วยเปลี่ยนสาย สำหรับใครมีตัวนี้นะครับ จักมันรุ่นไหนดอก ซูมิโตโมนี่แหละ ถือว่ารุ่นรถ 120 เฮานี่แหละครับ ว่าเราตัวนี้มีไฟมีกล้องเลยพี่น้องเลย นี่ครับ ว่ามีกล้องมีไฟ ผมมูลมาจากกรุงเทพฯครับ หลายปีแล้ว <laughs> รุ่นไหนก็รุ่นนั่นแหละเนาะ นี่ครับ ดีนะครับเนี่ย ใช้มานี่ โอ้ พ่อใหญ่เงาะใช้มาหลายปีแล้วครับเนี่ย พ่อใหญ่หันก็คอยดูแล โอเค โอเค บิดเบรกกันตรงนี้นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามค่ายสอนสังหารกันมา เดี๋ยวเจอกันไว้หน้าครับ ครับผม